สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาที่เรานำข้อมูลมาสรุปให้ฟังกันแบบเข้าใจง่าย ๆนะคะ วันนี้เราจะมาตามรอยการเดินทางที่น่าสนใจมากๆของ AI หรือปัญญาประดิษฐ์กันค่ะ จากแค่แนวคิดเมื่อหลายสิบปีก่อนจนมาถึงเทคโนโลยีล่าสุดเลยอย่าง Agentic AI เราจะมาดูกันค่ะว่าแต่ละยุคเนี่ย AI มันหน้าตาเป็นยังไง เชื่อมโยงกันยังไงบ้าง แล้วก็เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง ข้อมูลเราอ้างอิงจากบทความวิวัฒนาการ AI จากแนวคิดพื้นฐานถึง Agentic AI ที่เราศึกษากันมานะคะ เป้าหมายหลักวันนี้เลยคืออยากจะปูภาพรวมให้เห็นการต่อยอดของ AI ในแต่ละขั้น แล้วก็การใช้งานจริง เพื่อให้ทุกๆ คนนะคะ โดยเฉพาะคนที่อาจจะเพิ่งเริ่มสนใจเรื่องนี้เนี่ยตามทันแล้วก็เห็นภาพรวมได้ง่ายขึ้นค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ย้อนไปยุคแรกสุดเลย แนวคิดตอนนั้นคืออยากให้คอมพิวเตอร์มันแสดงพฤติกรรมฉลาดเหมือนคนเราได้ ตอนนั้นอะไรคือหัวใจสำคัญคะที่แบบต้องทำให้ได้ก่อนเลย
ครับ ในยุคแรกเริ่มเนี่ยนะครับ มีแนวคิดที่เป็นฐานสำคัญอยู่ 3 อย่างครับ อย่างแรกเลยคือการแทนความรู้ หรือ knowledge representation ฟังดูอาจจะง่ายนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันท้าทายมาก คือจะทำยังไงให้คอมพิวเตอร์รู้เหมือนที่คนรู้ ไม่ใช่แค่ข้อมูลดิบ ๆ นะครับ แต่เป็นความรู้ ความสัมพันธ์ เหตุผลต่างๆ นักวิจัยยุคนั้นก็พยายามหาวิธีเก็บความรู้พวกนี้ลงคอม ตัวอย่างชัดๆ ก็คือระบบผู้เชี่ยวชาญ หรือ expert systems เหมือนเราดึงความรู้จากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เช่น คุณหมอ มาใส่ในคอม ให้มันช่วยวินิจฉัยเบื้องต้นได้ แต่ความยากคือความรู้คนเราส่วนใหญ่ มันเป็นสามัญสำนึกอะครับ ที่ไม่ได้มีกฎชัดเจน การจะใส่ทั้งหมดลงไปตอนนั้นแทบเป็นไปไม่ได้เลย
อ๋อค่ะ เข้าใจเลยแค่จะให้คอมรู้นี่ก็เรื่องใหญ่แล้ว แล้วมีอะไรอีกคะ
ก็ต้องคิดต่อได้ว่าจะทำอะไรเพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย AI ต้องสามารถมองไปข้างหน้าได้ คาดการณ์ผลลัพธ์ แล้วก็เลือกทางที่ดีที่สุดได้เอง ก็เหมือนเราวางแผนเที่ยว หรือคนเล่นหมากรุกวางแผนเดินหมากนั่นแหละครับ แนวคิดนี้ก็เอาไปใช้สร้างโปรแกรมเล่นเกม วางตารางผลิต หรือควบคุมหุ่นยนต์
มีความรู้แล้ววางแผนเป็นแล้ว ก็ต้องสื่อสารได้ด้วยสินะคะ
ถูกต้องครับ อันที่ 3 ก็คือ การประมวลผลภาษาธรรมชาติ หรือ NLP หัวใจหลักคือทำให้คอมพิวเตอร์เข้าใจภาษามนุษย์เรานี่แหละครับ ทั้งอ่าน เขียน โต้ตอบ ยุคแรก ๆ อาจจะยังดูง่าย ๆ นะครับ เช่นโปรแกรมวิเคราะห์ประโยค แปลภาษาง่าย ๆ หรือแชทบอทยุคแรก ๆ เลยอย่าง Eliza ที่ใช้จับคู่คำสร้างบทสนทนาที่ดูเหมือนเข้าใจเรา แม้จริง ๆ มันอาจจะไม่ได้เข้าใจความหมายลึกซึ้งนะ แต่ก็นับเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ ที่ทำให้เครื่องจักรเริ่มคุยกับเราได้
ฟังดูเป็นรากฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ แต่ก็พอจะนึกภาพออกว่า AI ยุคแรก ๆ นี่คงต้องพึ่งคนป้อนกฎป้อนความรู้เยอะมาก มันมีข้อจำกัดตรงไหนคะที่ทำให้ต้องมีพัฒนาการไปสู่ยุคถัดไป
ข้อจำกัดหลักเลยนะครับ คือเรื่องความเปราะบาง brittleness และก็ความยุ่งยากในการสร้าง คือการจะเขียนกฎด้วยมือให้ครอบคลุมทุกอย่างเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับ โดยเฉพาะกับปัญหาจริง ๆ ที่ซับซ้อน ข้อมูลเปลี่ยนนิดเดียว ระบบอาจจะรวนไปเลย นักวิจัยก็เลยเริ่มคิดว่า เอ๊ะแทนที่สอนทุกอย่างด้วยกฎเนี่ย จะดีกว่าไหม ถ้าเราให้มันเรียนรู้จากข้อมูลได้เอง เพื่อให้มันปรับตัวได้เก่งขึ้นได้ ลดภาระคนป้อนกฎลง นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่พาเราไปสู่ยุคของการเรียนรู้ของเครื่องหรือ Machine Learning
อ๋อ เข้าสู่ยุคที่ให้คอมพิวเตอร์เรียนรู้เองจากข้อมูลแล้วสินะคะ ไม่ใช่รอคนมาเขียนกฎให้เป๊ะ
ใช่ครับ แนวคิด Machine Learning หรือ ML เนี่ย จริง ๆ มีมานานคู่กับ AI แล้วนะครับ แต่มาบูมมาก ๆ เพราะเราเริ่มมีข้อมูลดิจิทัลเยอะขึ้น แล้วคอมพิวเตอร์ก็แรงพอจะวิเคราะห์ข้อมูลพวกนั้นได้ เพื่อหารูปแบบหรือสร้างโมเดลการตัดสินใจได้เอง
แล้ววิธีที่เครื่องจักรมันเรียนรู้นี่มันมีกี่แบบหลักๆ คะ พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่าย ๆ ได้ไหมคะ
หลักๆ ก็มี 3 แนวทางครับ ที่บทความสรุปไว้ชัดเจน 1 คือการเรียนรู้แบบมีผู้สอน supervised learning อันนี้เหมือนเราสอนเด็กโดยมีเฉลยให้ดูเลยครับ คือเราต้องมีข้อมูลตัวอย่างที่มีคำตอบหรือฉลากบอกไว้แล้ว เช่นมีรูปแมวรูปหมาเยอะๆ พร้อมป้ายบอกว่าอันไหนแมวอันไหนหมาให้ AI เรียน พอเจอรูปใหม่มันก็จะจำแนกได้เอง เทคนิคนี้ก็ใช้ในงานจำแนกประเภท classification หรือการวิเคราะห์ถดถอย regression ที่เป็นการทายตัวเลข เช่นทายราคาบ้านจากขนาดทำเล เรียนรู้จากข้อมูลบ้านที่เคยขายไปแล้ว
อ๋อ มีข้อมูลพร้อมเฉลยให้เรียนรู้
แบบที่ 2 คือ การเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอน unsupervised learning อันนี้ตรงข้ามเลย คือเรามีแต่ข้อมูลดิบๆ ไม่มีเฉลยให้ AI ต้องพยายามหาโครงสร้างหรือรูปแบบที่ซ่อนอยู่เอง เช่น การจัดกลุ่ม clustering ลูกค้าตามพฤติกรรม โดยที่เราไม่รู้มาก่อนว่ามีกี่กลุ่ม AI จะหาให้เองว่าใครคล้ายใคร
น่าสนใจค่ะ แล้วแบบที่ 3 ล่ะคะ
แบบที่ 3 คือการเรียนรู้แบบเสริมกำลัง reinforcement learning อันนี้จะเหมือนการฝึกสัตว์เลี้ยงครับ คือ AI เรียนรู้จากการลองผิดลองถูก มันจะลองทำอะไรบางอย่าง action ในสภาพแวดล้อม แล้วจะได้รับรางวัล reward ถ้าทำดี หรือบทลงโทษ penalty ถ้าทำพลาด เป้าหมายคือ เรียนรู้ว่าจะทำยังไง ให้ได้รางวัลรวมเยอะที่สุดในระยะยาว ตัวอย่างดังๆ ก็ AlphaGo ไงครับ ที่เรียนรู้การเล่นโกะด้วยวิธีนี้ จนชนะแชมป์โลก หรือใช้ฝึกหุ่นยนต์ ฝึกรถไร้คนขับ
โห Machine Learning นี่เปิดโลกให้ AI ทำอะไรได้เยอะขึ้นมาก ๆ เลยนะคะ เพราะมันเรียนรู้จากข้อมูลจริงได้ แก้ปัญหาซับซ้อนได้ดีขึ้น เราเห็นการใช้งานเต็มไปหมดเลย ระบบแนะนำสินค้า แปลภาษา วิเคราะห์ภาพการแพทย์ แล้วใน ML เนี่ยมีเทคนิคไหนที่โดดเด่นเป็นพิเศษ จนปูทางไปสู่ยุคต่อไปไหมคะ
มีครับ ตัวสำคัญเลยคือ โครงข่ายประสาทเทียม Neural Networks จริง ๆ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของ ML นะครับ แต่ความสำเร็จของมัน โดยเฉพาะพอทำให้ลึกขึ้นเนี่ย มันยิ่งใหญ่มาก จนเกิดเป็นยุคใหม่เลยคือ Deep Learning
โครงข่ายประสาทเทียม ชื่อก็บอกเลยว่าได้แรงบันดาลใจจากสมองเรา แล้วที่น่าสนใจคือบทความบอกว่าแนวคิดนี้เก่าแก่มาก ตั้งแต่ยุค 40-50 นู่นเลย ทั้งแบบจำลองเซลล์ประสาทเบื้องต้น Perceptron ที่เป็นโครงข่ายชั้นเดียว แล้วก็อัลกอริทึมสำคัญอย่าง backpropagation ที่ทำให้โครงข่ายหลายชั้นเรียนรู้ได้
ถูกต้องครับ พวกนี้คือจิ๊กซอว์สำคัญเลย หลักการคือจำลองเซลล์ประสาทนิวรอนกับการเชื่อมต่อ แต่ละการเชื่อมต่อจะมีค่าน้ำหนักที่ปรับได้ตอนเรียนรู้ เหมือนปรับความสำคัญของข้อมูล โครงสร้างพื้นฐานก็มีชั้น Input Hidden Output พอเรามีชั้น Hidden หลาย ๆ ชั้นซ้อนกัน ก็เรียกว่าโครงข่ายประสาทเทียมหลายชั้น MLP หรือแบบลึก Deep Neural Network
แล้วมีโครงข่ายแบบพิเศษพิเศษที่ออกแบบมาเพื่องานเฉพาะทางที่เราควรรู้จักไหมคะ
มีแน่นอนครับ ที่บทความเน้น ๆ มี 2 แบบเด่น ๆ แบบแรกคือ CNN หรือโครงข่ายประสาทเทียมแบบ Convolution อันนี้เกิดมาเพื่องานรูปภาพวิดีโอเลยครับ มันใช้เทคนิค Convolution ลองนึกภาพเหมือนเอาแว่นขยายเล็ก ๆ เลื่อนไปทั่วภาพ เพื่อหาสิ่งที่สนใจ เช่นขอบ มุม ลายเส้นทำให้ CNN เก่งมากเรื่องจำแนกภาพ ตรวจจับวัตถุ อย่าง LeNet 5 ที่ยกตัวอย่างมา ก็ใช้อ่านลายมือบนเช็คตั้งแต่ปี 1998 แล้วนะครับ
โห เก่าแก่เหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วอีกแบบล่ะคะ
น่าได้ทำให้เข้าใจบริบทของประโยคได้ แต่ RNN เดิมๆ ก็มีปัญหาเรื่องจำยาวๆ ไม่ค่อยได้ เลยมีการพัฒนา LSTM กับ GRU ขึ้นมา เหมือน RNN ที่มีระบบจัดการความจำดีขึ้นทำให้เก่งเรื่องแปลภาษา สรุปความ หรือสร้างข้อความยาวๆ ได้ดีขึ้นมาก
พอคอมพิวเตอร์แรงขึ้น มีข้อมูลเยอะขึ้น แล้วก็มี GPU มาช่วยประมวลผล โครงข่ายประสาทเทียมพวกนี้ จากที่เคยเป็นแค่แนวคิด ก็กลับมาทรงพลังมากๆ สร้างให้ใหญ่และซับซ้อนขึ้นได้ จนเกิดเป็นยุคที่เรียกว่าการเรียนรู้เชิงลึก หรือ Deep Learning นี่เองสินะคะ
ใช่ครับ Deep Learning คือการใช้ประโยชน์จาก Neural Networks ที่มีชั้น Hidden เยอะ ๆ อาจจะเป็น 10 เป็นร้อยชั้นเลย ร่วมกับข้อมูลมหาศาล Big Data แล้วก็พลังประมวลผลสูง ๆ อย่าง GPU ทำให้โมเดลเรียนรู้ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมาก ๆ ในข้อมูลได้เอง ตั้งแต่เรื่องง่าย ๆ ไปจนถึงเรื่องนามธรรมเลย
และจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ ของยุค Deep Learning โดยเฉพาะกับเรื่องภาษา คือสถาปัตยกรรม Transformer ที่ Google คิดค้นปี 2017 ใช่ไหมคะ อันนี้ดังมาก
ถูกต้องครับ Transformer นี่ปฏิวัติวงการ NLP เลย หัวใจสำคัญคือกลไก attention ลองนึกภาพเวลาเราอ่านประโยคยาวๆ เราจะให้น้ำหนักคำที่สัมพันธ์กัน แม้จะอยู่ห่างกัน Attention ก็คล้ายๆกัน ช่วยให้โมเดลเข้าใจว่าคำไหนสำคัญ เชื่อมโยงกับคำไหนทำให้เข้าใจบริบทได้ดีขึ้นมาก แล้วยังฝึกแบบขนานบน GPU ได้ดีด้วย นี่คือสิ่งที่ทำให้เราสร้างโมเดลภาษาขนาดใหญ่ LLM ได้ อย่างพวก BERT GPT-3 GPT-4 ที่เราเห็นว่าเก่งภาษากันมากๆ ทุกวันนี้ครับ
แล้ว LLM พวกนี้มันเรียนรู้ภาษามาก ๆ ขนาดนั้นได้ยังไงคะ
ส่วนใหญ่ใช้วิธีการเรียนรู้แบบนำตนเอง self-supervised learning ครับ คือไม่ต้องใช้คนมานั่งติดป้ายข้อมูล แต่ให้โมเดลเรียนจากโครงสร้างภาษาเอง เช่น ฝึกให้มันทายคำต่อไป หรือเติมคำในช่องว่าง จากข้อมูลข้อความมหาศาลบนเน็ต ขั้นตอนนี้เรียกว่า pre-training เหมือนให้ความรู้พื้นฐานกว้างๆ จากนั้นถ้าอยากให้เก่งเฉพาะทาง เช่น ตอบคำถามลูกค้า ก็เอาไป fine tuning ต่อด้วยข้อมูลเฉพาะงานนั้นครับ เหมือนส่งไปเรียนต่อเฉพาะทาง
Deep Learning นี่เปลี่ยนโฉมหลายวงการจริง ๆ ค่ะ Computer Vision ก็ไปไกลมาก CNN ลึก ๆ แยกภาพได้ดีกว่าคนในบางงานแล้ว การรู้จำเสียงพูดก็แม่นขึ้นเยอะ พวก Siri Google Assistant ก็ใช้เบื้องหลังนี้ แล้วก็แน่นอนแชทบอทก็คุยกับเราได้รู้เรื่องขึ้นเยอะมาก ๆ
และการประยุกต์ใช้ Deep Learning ที่คนตื่นเต้นกันมากช่วงหลัง ก็คือการทำให้ AI ไม่ใช่แค่เข้าใจ แต่สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ได้เองนำไปสู่ยุคของปัญญาประดิษฐ์เชิงกำเนิด หรือ Generative AI ครับ
Generative AI หรือ Gen AI นี่เองที่ฮิตกันอยู่ตอนนี้ AI ที่สร้างคอนเทนต์ใหม่ ๆ ได้เอง ทั้งข้อความรูปภาพ เพลง เสียง โค้ด อย่าง ChatGPT ที่เราคุยด้วยได้ หรือ DALL-E Midjourney ที่สร้างภาพจากคำบรรยาย
ใช่ครับ แต่มีจุดสำคัญที่ต้องเข้าใจนิดนึง คือ Gen AI ส่วนใหญ่ตอนนี้ มันทำงานแบบ reactive คือเราต้องป้อน prompt หรือคำสั่งเข้าไป มันถึงจะประมวลผล สร้างคำตอบออกมาแล้วก็หยุดรอคำสั่งใหม่ ไม่ได้ทำงานต่อเนื่องเอง
แปลว่าคุณภาพของสิ่งที่ได้จาก Gen AI ก็ขึ้นกับคำสั่งที่เราป้อนเข้าไปมาก ๆ เลยสินะคะ ถึงมีเรื่อง prompt engineering เกิดขึ้นมา
ถูกต้องครับ แล้ว Gen AI ก็มีจุดอ่อนที่ต้องระวัง คือเรื่อง hallucination หรือการที่ AI สร้างข้อมูลที่ดูเหมือนจริง แต่จริง ๆ ผิดหรือมั่วขึ้นมาเอง เพราะมันอาจจะไม่ได้เชื่อมกับข้อมูลปัจจุบัน หรือบางทีก็แค่ผสมข้อมูลที่เรียนมาผิดๆ แนวทางแก้ไขหนึ่งที่น่าสนใจคือ RAG หรือ Retrieval Augmented Generation เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนทำข้อสอบแบบเปิดตำราได้ครับ คือก่อนที่ AI จะตอบเนี่ย มันจะไปค้นข้อมูลจากแหล่งที่เรากำหนดไว้ก่อน เช่น เอกสารบริษัท หรือเว็บที่เชื่อถือได้ แล้วค่อยเอาข้อมูลนั้นมาเสริมในการสร้างคำตอบทำให้คำตอบถูกต้องอ้างอิงได้และเป็นปัจจุบันมากขึ้น
การใช้งาน Gen AI ตอนนี้ก็หลากหลายมากเลยนะคะ ช่วยเขียนอีเมล สร้างสไลด์ ทำภาพ แต่งเพลง สรุปประชุม ช่วยเขียนโค้ด แต่ถึงจะเก่งแค่ไหน อย่างที่บอก คือมันยังทำงานตามคำสั่งเป็นครั้งๆไป ถ้าเราอยากให้ AI ทำงานที่ซับซ้อนกว่านั้นล่ะคะ แบบมอบหมายเป้าใหญ่ ๆ ไปเลย แล้วให้มันจัดการเองหลาย ๆ ขั้นตอนจนเสร็จ
นั่นคือที่มาของแนวคิด AI Agents หรือ Agent อัจฉริยะครับ เป็นก้าวต่อไป
อัพเป้าหมายใหญ่ ๆ มาแล้วคิด วางแผน แตกงานย่อยลงมือทำหลายขั้นตอนต่อเนื่องกันจนเสร็จ อาจจะเรียกใช้เครื่องมือหรือ AI ตัวอื่นมาช่วยได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ หัวใจคือมันทำงานเชิงรุก proactive และมีความเป็นอิสระ autonomous ในระดับหนึ่ง ไม่ใช่แค่รอรับคำสั่งแล้วตอบเหมือน GenAI ทั่วไป มันคิดและทำตามแผนเพื่อให้ถึงเป้าหมายได้
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะ
สมมุติเราสั่ง AI Agent ว่าช่วยวางแผนและจัดการทริปเชียงใหม่ 3 วัน งบ 15,000 Agent ไม่ใช่แค่ตอบได้ครับ แล้วรอเราถามต่อ แต่มันจะเริ่มทำงานเลย อาจจะแตกงานเป็นหาตั๋ว หาโรงแรม หาที่เที่ยว จัดตาราง แล้วก็ลงมือทำเลย เรียกใช้เครื่องมือ เช่น ต่อ API สายการบิน เว็บจองโรงแรม ค้นเว็บท่องเที่ยว ผลลัพธ์แต่ละขั้นก็เก็บไว้ในหน่วยความจำ เอามาวางแผนต่อจนได้แผนทริปสมบูรณ์ เบื้องหลังของ AI Agent มักจะมี 3 ส่วนหลักๆ นะครับ สมอง ซึ่งมักใช้ LLM คิด วางแผนตัดสินใจ หน่วยความจำ เก็บข้อมูลบริบท เป้าหมายประวัติการทำงาน และเครื่องมือที่ agent เรียกใช้ได้ เช่น ค้นเว็บ คำนวณ เรียก API ความสามารถหลักๆ ก็เลยเป็นการรับรู้ข้อมูล ใช้เหตุผลวางแผน ตัดสินใจ ลงมือทำ แล้วก็เรียนรู้ปรับปรุง
ตัวอย่างที่เคยฮือฮาก็ Auto GPT ที่ใช้ GPT-4 เป็นสมอง แล้วมันสร้าง prompt ถามตัวเองไปเรื่อยๆ เพื่อทำงานให้เสร็จตามเป้าใหญ่ เหมือนมี AI ตัวหนึ่งคอยสั่งงาน AI ย่อยๆ อีกที เห็นภาพเลยค่ะว่า อนาคตเราอาจจะแค่บอกเป้าหมาย แล้วปล่อย AI จัดการงานซับซ้อนให้เราได้เลย
ใช่ครับ ตอนนี้ AI Agents ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น แต่ก็มีframework อย่าง LangChain หรือแพลตฟอร์มอื่น ๆ ช่วยสร้างได้ง่ายขึ้น แนวโน้มคือเราจะได้เห็น agent ที่เก่งขึ้น เฉพาะทางมากขึ้น ทำงานร่วมกันได้ซับซ้อนขึ้น และเมื่อ agent พวกนี้เก่งขึ้นไปอีกขั้น ก็จะนำไปสู่วิสัยทัศน์ของ Agentic AI ครับ
Agentic AI หรือปัญญาประดิษฐ์ตัวแทนอัจฉริยะขั้นสูง ฟังดูเหมือน AI จะมีความสามารถและความเป็นตัวของตัวเองสูงขึ้นไปอีกระดับเลยนะคะเนี่ย
ประมาณนั้นเลยครับ Agentic AI คือภาพอนาคตที่ AI ไม่ใช่แค่เครื่องมือ หรือผู้ช่วย แต่เป็นเหมือนผู้ปฏิบัติงาน Operator หรือตัวแทน Agent ที่มีความเป็นอิสระสูงมาก สามารถรับเป้าหมายที่ซับซ้อน คลุมเครือ แล้วคิดวางแผน ลงมือทำ ปรับปรุงทำงานต่อเนื่องจนบรรลุเป้าหมายได้เอง มนุษย์อาจจะแค่กำหนดทิศทางกว้างๆ หรือคอยตรวจสอบเป็นครั้งคราว
กับความต่อเนื่อง persistence สินะคะ ไม่ใช่แค่ทำตามแผนแต่ปรับแผนหรือตั้งเป้าหมายย่อยๆ เองได้ ทำงานเป็นวงจรต่อเนื่อง รับรู้ตัดสินใจ ลงมือเรียนรู้ปรับปรุงวนไปเรื่อยๆ
ถูกต้องครับ มันถูกคาดหวังให้มีความสามารถขั้นสูงกว่า เช่น มีหน่วยความจำถาวรที่เรียนรู้ระยะยาวได้ดีขึ้น มีการรับรู้สถานการณ์ที่ดีขึ้น เข้าใจบริบทซับซ้อน สามารถประสานงานระหว่างเอเจนต์หลายตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ และอาจจะมีความสามารถในการย้อนคิดทบทวน reflection เพื่อประเมินผลงานตัวเองและปรับปรุงกลยุทธ์ได้เองด้วย
ตริภาพตามที่บทความว่านะคะ เช่น สั่ง AI ผู้ช่วยธุรกิจว่า เป้าไตรมาสหน้าเพิ่มยอดขายผลิตภัณฑ์ X 15%แล้ว Agentic AI ก็ไปจัดการเองหมดเลย วิเคราะห์ตลาด วางแผน ทดลองแคมเปญ วัดผล เรียนรู้ ปรับปรุงจนเปิดตัวจริง หรือในวงการวิทย์อาจมี AI ช่วยหายาใหม่ ไปอ่านงานวิจัยเป็นหมื่นฉบับ สร้างสมมติฐาน จำลองการทดลอง แล้วเสนอตัวยาที่ดีที่สุดให้นักวิจัย หรือแนวคิดโครงสร้างพื้นฐานที่รักษาตัวเองได้ ที่ AI ตรวจเจอและแก้ปัญหาระบบเซิร์ฟเวอร์ได้เอง
จะเห็นว่า Agentic AI คือภาพ AI ที่มีความเป็นตัวแทน Agency สูงมาก ทำภารกิจซับซ้อนแทนเราได้มากขึ้น แต่แน่นอนครับ ยิ่ง AI อิสระมาก เก่งมาก ความท้าทายด้านความปลอดภัย การควบคุมจริยธรรมก็ยิ่งสูงตาม เราจำเป็นต้องพัฒนากรอบกำกับดูแล Guardrails ที่รัดกุมมาก ๆ เพื่อให้มั่นใจว่า AI ทำงานในขอบเขตที่เราวางใจได้ และสอดคล้องกับเป้าหมายของเรา
สรุปแล้วการเดินทางของ AI จากอดีตถึงปัจจุบันนี่น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ จากแนวคิดพื้นฐาน สู่ Machine Learning Neural Networks Deep Learning Generative AI Agents แล้วก็ Agentic AI จะเห็นว่าแต่ละขั้นเป็นการต่อยอดจากขั้นก่อนหน้าทำให้ AI ฉลาดขึ้นเก่งขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ และการใช้งาน AI ปัจจุบันก็มีหลากหลายมาก ตั้งแต่ระบบง่ายๆ ในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงระบบซับซ้อนในอุตสาหกรรมต่างๆ เรากำลังอยู่ในยุคที่ AI เริ่มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานและชีวิตอย่างแท้จริงครับ
และในอนาคต Agentic AI ก็อาจจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นไปอีก ถ้าเราพัฒนาให้มันทั้งเก่ง น่าเชื่อถือและปลอดภัยได้นะคะ
สุดท้ายนี้มีประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ ซึ่งก็ต่อยอดมาจากวิวัฒนาการที่เราคุยกันมานี่แหละ เมื่อ AI มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ วางแผน ลงมือทำ หรือแม้กระทั่งริเริ่มทำงานเองได้โดยที่เราอาจไม่ได้สั่งโดยตรงทุกอย่าง คำถามสำคัญที่เราอาจต้องเริ่มคิดกันจริง ๆ คือ เส้นแบ่งความรับผิดชอบระหว่างคนกับ AI ที่ทำงานอัตโนมัติพวกนี้ ควรเป็นยังไง แล้วเราจะออกแบบกลไกอะไร เพื่อให้มั่นใจได้ว่า เป้าหมายที่ AI พยายามทำนั้น สอดคล้องกับคุณค่าและประโยชน์สูงสุดของมนุษยชาติจริง ๆ ในระยะยาว
เป็นคำถามใหญ่ที่ท้าทายความคิดมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามการเจาะลึกเส้นทางวิวัฒนาการของ AI กันนะคะ หวังว่าการสรุปภาพรวม ความเชื่อมโยง การประยุกต์ใช้ในแต่ละขั้น จะช่วยให้เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นนะคะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มสนใจ และอาจจะจุดประกายให้อยากไปค้นคว้าเรียนรู้เพิ่มเติมกันต่อนะคะ